แผ่นดินนี้เป็นของลูกหลานกู้
พบกับตำนานสมเด็จพระเจ้าตากสินกับการกอบกู้เอกราช
คุณผู้ชมลองนึกภาพตามนะครับว่าตรงเนี้ยตรงที่เรายืนอยู่เนี่ยกองกำลังของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชอยู่ตรงนี้เต็มเลยแล้วตีเข้าไปฝ่าวงล้อมเข้าไปตีเมืองจันทร์ยึดเมืองจันทบุรี
ครับ
ที่นี่เลยครับ
ใช่ครับ
โอ้
ก็เอาสำเภาจีนที่ไปจอดอยู่ที่จังหวัดตราดต่อ100 ลำลำละ50 คนได้ 5,000 คนพายเรือผ่าน11
ครับ
จังหวัดของประเทศไทย
โหแล้วท่านทรงยกทัพมาแล้วก็เพื่อที่จะมายึดเพื่อที่จะกอบกู้เอกราชของตัวเองอ่ะ
ครับ
ของชาติไทยอ่ะ บางข้อมูลก็บอกว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงสติวิปลาสโดนประหารโดยการเอาท่อนจันทร์ไปประหารทุบด้วยท่อนจันทร์จนสิ้นพระชนอีกข้อมูลหนึ่งก็บอกว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยทรงหนีไปผนวดไปบวช
รู้ตามเท่าที่รู้ผมก็ว่าท่านคงจะ
เดี๋ยวนะพระแสงดาบที่ท่านใช้จริงเหรอฮะพระแสงดาบจริงๆที่พระเจ้าตากสินถือเลยเหรออาจารย์
นะครับ นั่นแล้วอยู่ในห้องผม
ขอดูได้ไหมอ่ะ
ได้ครับได้
เป็นรายการแรกที่อาจารย์ให้ชมพระแสงดาบของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเลยและตอนนี้ ผมรู้สึกตื่นเต้นมากที่อาจารย์ท่านบอกว่าอาจารย์ท่านเก็บดาบที่พระองค์ท่านทรงใช้อะครับเอาไว้อยู่ในห้องนี้แหละครับ
นะ
ใครที่ตามหาเลขเด็ดเลขดังอยู่นะครับแล้วก็หาไม่ได้สักทีหนึ่งนี่ครับแนะนำลอตเตอรี่แบบถูกกฎหมายนะครับบุญมีมังกรฟ้าคุณผู้ชมสามารถหาซื้อได้หมดนะไม่ว่าจะเป็นเลขดังเลขที่เขาอั้นกันนู่นนี่นั่น1ชุด2ชุด3ชุดจะกี่ใบก็ราคาเดียวหมดเลยฝากด้วยนะครับสำหรับบุญมีมังกรฟ้าครับพิมพ์แอดก่อนแล้วก็ BOONME เท่านั้นเองฝากอุดหนุนด้วยนะครับ สวัสดีนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่นะครับวันนี้ผมนัดผีมาประจำการเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ผมยืนอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีถ้านึกถึงจันทบุรีมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายแล้ววันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาย้อนรำลึกถึงวีรกรรมนี่คือจุดเริ่มต้นของการกอบกู้แผ่นดินกับตำนานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ ตอนนี้เข้ามาในศาลของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเป็นที่เรียบร้อย แล้ววันนี้คนที่จะให้ความรู้กับพวกเราชาวรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่นั่นก็คือท่านอาจารย์มนัสครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ครับ อาจารย์เป็นคนพื้นเพที่นี่ป่ะครับ
เป็นคนแปดริ้วครับฉะเชิงเทรา
ใช่เอ้าแล้วทำไมมาอยู่นี่อาจารย์
มารับรายการที่นี่เลยมีครอบครัวที่นี่
รายการของเราชื่อว่ารายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่อาจารย์เพราะรายการเป็นที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์สิ่งแรกที่ต้องทำคือต้องไปกราบสักการะบูชาก่อน
ครับ ครับ
วันนี้อาจารย์ช่วยแนะนำผมหน่อยได้ไหมครับ
วิธีการเข้ามาที่นี่การสักการะบูชาแก่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ต้องยังไงบ้างครับ ครับ
เราเพียงใช้การขอพรแด่พระองค์ท่านใช้ธูป5 ดอกเทียน1 เล่มพวงมาลัย1 พวง
โอเค
แต่ถ้าท่านจะบนบานศาลกล่าวหรือแก้บนเราใช้ธูป14 ดอกเทียน2 เล่ม
ส่วนใหญ่เขาจะมาบ่นเรื่องอะไรกันอาจารย์
ให้ทุกเรื่องครับ
เหรอฮะ
จะเป็นเรื่องหนี้สินก็ดีเรื่องเข้ารับราชการขอพรแด่พระองค์ท่านทำกิจการใดขอให้สำเร็จอย่างทุกประการโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเนี่ย
ท่านช่วยทุกเรื่องแล้วมีเรื่องที่ไม่สามารถที่บนบานได้ไหมสมมุติอย่างเช่นผมจะไปจับใบแดงใบดำมาบนพระองค์ท่านได้ไหมครับ
ได้ครับ
แล้วเป็นไงครับอาจารย์
ก็มีผู้ประสบผลสำเร็จแทบทุกคนนะครับ
ก็ไม่ติดทหารเหรอฮะ
ครับ ครับ
คิดว่าท่านชอบ
ได้ทั้งชอบและไม่ชอบที่ท่านไม่ชอบท่านก็ให้ตามความปรารถนาที่ท่าน
เหรอ แล้วมีเรื่องที่ไม่ควรที่จะบนไหมครับ
ก็ไม่เห็นมีใครว่าจะไม่บนนะครับ
ได้หมดเลย
ได้หมดครับ
ถ้างั้นอาจารย์ช่วยพาผมไปกราบสักการะบูชาหน่อยครับ
ครับเชิญแล้วครับด้านบนนะครับ
เชิญครับ แน่นอนครับวันนี้มีวัตถุมงคลมาแจกแฟนรายการด้วย3รางวัลด้วยกัน
เดี๋ยวนี้ทำพิธีพุทธาภิเษกที่ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจากนั้นก็เข้าร่วมในพิธีแม่ทัพเรือกู้ชาติตามรอยพระเจ้าตากจากจังหวัดตากไล่มาเรื่อยเลยจนกระทั่งถึงนครศรีธรรมราชวัดเขาถ้ำขุนพนมกลับมาทำพิธีพุทธาภิเษกที่ท้องพระโรงพระราชวังเดิมเทพมหานคร
โหปลุกเสกหลายที่มากแล้วประธานในการปลุกเสกคือ
สมเด็จธงชัยวัดไตรมิตร
โอ้โหสมเด็จธงชัยวัดไตรมิตรทำพิธีที่นี่ด้วย
มาทำพิธีที่นี่ด้วย มา
นะผมนำมาแจกแฟนรายการทั้งหมด3รางวัลด้วยกันกติกาง่ายๆเองครับพิมพ์มาในคอมเมนต์ข้างใต้นี้นะครับบอกว่าคุณผู้ชมดูใน
ที่ศาล
EP นี้ได้ข้อคิดอะไรบ้างเม้นมาที่ใต้คลิปนี้นะครับ3รางวัลที่โดนใจพวกเรารับไปเลยนะครับนี่ครับเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ด้านหน้าเป็นรูปสักการะของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชในลักษณะอิริยาบถนี้ก็คือนั่งบัลลังก์ของราชถูกไหมครับ
ครับ นั่งบัลลังก์ของราช
และที่ผมเห็นตรงนี้ครับด้วยสายตาจะมีเหมือนกับทหารขุนพลประจำพระองค์ป่ะฮะ
ฮะ
มีท่านใดบ้างครับอาจารย์
ด้านซ้ายมือนี้ก็เป็นพญาพิชัยดาบหัก
ครับ โอ้
มาด้านขวานี้ก็เป็นพระเชียงเงินหรือพระเจ้าเชียงเงินหลังพระเจ้าเชียงเงินก็เป็นขุนพลเสนา
ครับ
องค์นู้นก็คือขุนราชเสน่หา
เป็นทหารประจำพระองค์
ทหารเอกพระองค์ท่านประจำพระองค์เลย
สี่ท่านนี้
ครับ
ศาลแห่งนี้สร้างมานานยังอาจารย์
สร้างมาเมื่อปี 2527
ก็ประมาณสัก36-37 ปี
ครับครับ
สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชท่านทรงเกิดที่ไหนเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชกรุงศรีอยุธยาเลยครับ
ท่านเป็นคนกรุงศรีอยุธยามารดาเป็น
มารดา ชื่อนางนกเอี้ยง
ครับ
พระบิดาของพระองค์ท่านพ่อท่านก็คือนายไหหอง
เป็นคนจีน
คนจีน
แสดงว่าพระองค์ท่านมีเชื้อสายจีน
ครับตระกูลแต้ เป็นสามัญชนธรรมดา
อ๋อ ครับอยากถามข้อมูลอาจารย์เริ่มต้นของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชซึ่งหลายๆคนได้อ่านประวัติหรือว่าดูตามละครดูตามหนัง
ครับ ครับ
ก็ดีแต่ว่าด้วยความที่บางข้อมูลเป็นอย่างนี้บางข้อมูลเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นผมอยากจะถามจากปากอาจารย์ว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยเริ่มต้นจากอะไรครับอาจารย์
สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่เสด็จมาที่นี่หมายความว่าตอนนั้นพระองค์ท่านเข้ารับราชการที่จังหวัดตากจังหวัดตากเสียชีวิตปั๊บพระองค์ก็เข้าไปรับราชการทดแทน
ครับ
ทำความดีความชอบประชาชนชาวจังหวัดตากสมัญญานามพระองค์ท่านว่าตากสินและวันที่3 มกราคม 2310 เลยกรุงศรีอยุธยาเสียแก่ข้าศึกพระองค์คิดการแล้วว่าถ้าไม่ทำกิจการใดกิจการหนึ่งจะต้องเสียกรุงไปแน่แท้พระองค์ต้องรวบรวมทหารได้500 นายเป็นทหารม้าตีฝ่าวงล้อมพร้อมด้วยทหารคู่ใจก็มีพญาพิชัยดาบหัก
ครับ ครับ
พระเจ้าเชียงเงินขุนพลเสน่หาขุนราชเสนา
ครับ ครับ ครับ
ติดตามพระองค์ท่านมาก็เดินทางมาผ่านเลียบทะเลหรือมาทางภาคตะวันออก
มาเรื่อยๆทางภาคตะวัน
มาภาคตะวันออกคือปราจีนบุรีนครนายกฉะเชิงเทราคือเขตชายเลทั้งนั้นเลยที่มาทางนี้เพราะว่าขณะนั้นข้าศึกฝ่ายตรงข้ามเราที่ยึดกรุงศรีอยุธยาไว้ได้แล้วนะครับเข้ากับเขาหมดถ้าเราไปทางบกโดนโจมตีแน่พระองค์ท่านที่เสด็จมานี้ปราบปรามผู้ที่ต่อต้านพระองค์ท่านได้มา
ปราจีนบุรีฉะเชิงเทรา ครับ ครับ ครับ
4,000 คน
นั่นแสดงว่าเมื่อสมัยก่อนจะมีเป็นกลุ่มเป็นก๊กถูกไหมอาจารย์
เป็นกลุ่มเป็นก๊กครับ
แล้วก็พอพม่ายึดกรุงศรีได้แล้ว
ได้
พวกชนกลุ่มนี้ก๊กกลุ่มนี้ก็ขึ้นกับพม่า
ขึ้นมา
สมเด็จพระเจ้าตากสินท่านก็ทรงปราบมาตั้งแต่อยุธยามาถึงจันทบุรี
อยุธยามาถึงจันทบุรีไปถึงตราด
ต้น ล้อฮะ
แต่จะมาจันทบุรีเนี่ยเจ้าเมืองจันทร์เข้ากับเนเมียวสีหบดีหลอกให้พระเจ้าตากมาที่นี่บอกมาตั้งทัพที่นี่ดีกว่าเป็นเนินสวยงามตัวเอง
แต่อาจารย์กำลังบอกว่าตอนนั้นสมเด็จพระเจ้าตากสินโดนหลอกมาเหรอครับ
คือว่าหลอกมาเพื่อจะเก็บพระเจ้าตากซะ
ครับ อ๋อ
นะฮะพระเจ้าตากรู้ทันแต่รู้แล้วชัยภูมิส่งหน่วยสอดแนมมาดูแล้วชัยภูมิที่นี่ดีมากแล้วก็เป็นที่อู่ข้าวอู่น้ำอยู่เมืองชายทะเลเยอะแยะมากมายเสบียงพร้อมพระองค์ท่านได้วางแผนว่าภูมิประเทศเป็นแบบนี้จะต้องลักษณะการเข้าตีแบบนี้การถอยร่นแบบนี้
ฮะ เสบียงพอ ครับ
การรบประชิดแบบนี้พระองค์ท่านมีความรอบรู้อยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นควบคุมกำลังพลมาก 4,000 คนนี่ไม่ใช่น้อยนะครับไม่รู้ว่าเรียกว่ากำลังทหารใหญ่พระองค์ท่านก็มาตามที่เจ้าเมืองจันทร์เชิญ
ไม่ใช่น้อยนะสมัยนั้นนะสมัยนั้นอาจารย์ ตอนนั้นเจ้าเมืองจันทร์เชิญพระเจ้าตากสินมาพักที่จันทบุรี
ใช่
มาตั้งค่ายที่นี่
มาตั้งค่ายที่นี่
ตั้งอยู่ตรงไหนอาจารย์
ด้านในค่ายครับจะมีกำแพงเมืองอยู่ในค่ายนี่ครับ
อ๋อ ในค่ายนี้เลยเหรอฮะ
ครับเป็นประตูเมืองเมืองจันทบุรีไง
โอ้ ย้อนกลับไปประมาณ200กว่าปีทัพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมาตั้งยั้งทัพอยู่ที่นี่
ใช่
4,000 กว่าคน
4,000 กว่าคนก่อนจะได้เป็น5,000คือปราบที่จันทบุรีที่เข้ากับ
เนเมียว
ใช่อีก 1,000 กลายเป็น 5,000 เป็น
5,000 คน
5,000 คน
เพื่อที่จะเตรียมรวบรวมกำลัง
รวบรวมกำลังพล
กลับไปยึดกรุงศรีอยุธยา
ใช่
หุยขนลุกอาจารย์
ระหว่างที่พระองค์ท่านที่จะยึดเมืองจันทร์นั้นตรงกับวันที่ 14 มิถุนายน 2310 เป็นวันทุบหม้อข้าวหม้อแกงรวมพลคนกู้ชาติเข้าตีเมืองจันทร์ก่อนนี่
เข้าตีเมืองจันทร์ก่อน
เวลาตี 3วันที่15พอทุบเสร็จเรียบร้อยพระองค์ท่านประกาศต่อหน้าแถวทหารพรุ่งนี้เราไปกินข้าวที่เมืองจันทบุรีหากตีไม่ได้ท่านต้องตายเสียให้หมดอันนี้คือเป็นการปลุกฝันและกำลังใจให้กับทหาร
ครับ ผมใช้คำว่าเป็นภาวะของผู้นำเลยก็ได้อาจารย์
ใช่ครับ
คือตอนนั้นเนี่ยผู้นำที่แบบต้องทำให้เด็ดขาดว่าเฮ้ยพรุ่งนี้ถ้าเราไม่ทำให้สำเร็จเราจะไม่มีอะไรกินเราจะอดตายกันแต่ถ้าทำสำเร็จพรุ่งนี้เราจะมีอาหารแน่นอนรออยู่ที่เมืองจันทร์
ครับ ใช่ท่านใช้ลักษณะผู้นำทหาร
ครับ
ความกล้าหาญความเด็ดขาดอดทนกระตือรือร้นความซื่อสัตย์และพระองค์ท่านไม่เห็นแก่ตัว
วันนั้นครับที่ทุบหม้อข้าวเสร็จแล้วเข้าไปตีเมืองจันทร์เมืองจันทร์แตก
แต่เจ้าเมืองจันทร์หนีครับ
เจ้าเมืองจันทร์หนี
พอเข้าเมืองจันทร์เสร็จนะพระองค์ท่านทรงช้างพังคีรีมัญชรกับช้างติดตามหนึ่งเชือกเข้าตีเมืองจากประตูหน้าด่านในเมืองจันทบุรี
ครับ ตรงนี้
ตรงนี้ครับปรากฏว่าโดนปืนใหญ่ช้างที่นั้นเราไม่ทราบชื่อโดนปืนใหญ่ข้าศึกเสียชีวิต
ครับ อุ้ย
ช้างพังคีรีบัญชรบาดเจ็บสาหัสแต่เจ้าเมืองจันทร์หนีครับลงเรือหนีไปครับ
ครับ หนีเลย
หนีเลยครับทหารและประชาชนสวามิภักดิ์อีก 1,000 คน
ครับเป็น 5,000 แล้ว
เป็น 5,000 แล้ว
ครับ
ทุบหม้อข้าวหม้อแกงเรียบร้อยนะครับพระองค์ก็คัดพวกมีความรู้มีความสามารถเพราะอยู่เมืองชายทะเลต้องต่อเรือรบได้หลังจากนั้นพระองค์ก็ออกเดินทางจากจันทบุรีไปที่อู่ต่อเรือเสม็ดงามต่อเรือที่นั่นไปลาดตระเวนก่อนที่จะพาทหารไปลงเรือเพื่อจะไปกู้ชาติต้องมีหน่วยป้องกันถึงจะไปได้
เหมือนว่าท่านรอบคอบมากนะครับในการจะทำอะไรแต่ละครั้งเนี่ยท่านจะต้องศึกษาก่อน
ใช่ ศึกษาก่อนครับ
ดูภูมิประเทศก่อนดูคนแถวนั้นก่อนพอท่านมั่นใจแล้วท่านค่อยส่งทหารตัวเองไปอ่ะ
ก็เอาสำเภาจีนที่ไปจอดอยู่ที่จังหวัดตราด
ครับ
เป็นเรือฝีพาย
ครับ
ต่อ100 ลำลำละ50 คนได้ 5,000 คนพอไปถึงปั๊บเนี่ยพระองค์ก็บรรจุทหารลงเรือพับเนี่ยพายเรือผ่าน11
ครับ
จังหวัดของประเทศไทย
11 จังหวัด
จังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราดระยองชลบุรีปราจีนบุรีนครนายกฉะเชิงเทราสมุทรปราการกรุงธนบุรีปทุมธานีนนทบุรีอโยธยาค่ายโพสามต้นตั้งทัพที่นั่นพายเรือจากนี้ไปใช้ระยะเวลาในการพายเรือประมาณ5 เดือนเศษท่านเลาะชายฝั่งไม่มีใครสามารถโจมตีเรือของพระองค์ท่านได้
ครับหลังจากที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชไปตั้งค่ายอยู่ที่โพสามต้น
ครับ
และเข้าไปยึดกรุงศรีอยุธยาเมื่อไหร่อาจารย์
วันที่ 6 พฤศจิกายนไง
6 พฤศจิกายน
2310 เลย
ปีเดียวกันเลยครับ
ครับหลังจากที่เสียกรุงไปประมาณ 7 เดือน
7 เดือนเอง
พระองค์ท่านขึ้นครองราชย์ 28 ธันวาคม 2311
2311
ใช่ขึ้นครองราชย์ได้ 15 ปีพระองค์ก็สิ้นพระชนม์ด้วยพระชนมายุเพียง 48 พรรษา
พระองค์เดียวเท่านั้น
ระหว่างที่พระองค์ท่านปกครองประเทศตอนนั้นนะเรามีเนื้อที่มากมายมีถึง 1,296,777 ตารางกิโลเมตร
ครับ
แต่เราต้องเสียดินแดนให้กับอังกฤษกับฝรั่งเศสที่เรายืนอยู่ทุกวันนี้คือ 514,000 ตารางกิโลเมตรครับ
โอ้หายไปเยอะนะอาจารย์
ครับหายไปค่อนครับ
หายไปเยอะหายไปข้อหนึ่งเลย
ที่เราอยู่ได้ทุกวันนี้เพราะอะไรเพราะบรรพบุรุษของเราเอาเลือดเอาเนื้อชีวิตและความลำบากยากเข็ญเขาแลกไว้
ครับ ครับ
เพื่อให้ลูกหลานมีที่อยู่ที่อาศัย
จนถึงทุกวันนี้
พระองค์ท่านเนี่ยใช้ความสุขุมรอบคอบ
ครับ ใช่
ในการปกครองบังคับบัญชา
ท่านเป็นผู้นำที่แบบกล้าตัดสินใจ
กล้าตัดสินใจครับ
หรือในความรักลูกน้องของตัวเองแล้วกลับไปตียึดเมืองได้ผมเชื่อว่าตอนนั้นที่พระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยทรง
มีความรอบคอบมีความยุติธรรมใช่ ครับ
แหวกวงล้อมจากกรุงศรีอยุธยามาเนี่ยหลายคนคงคิดว่าพระเจ้าตากสินเนี่ยทิ้งทัพแน่นอน
ครับ
แต่ที่ไหนได้สมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยคิดอยู่แล้วว่าถ้าพระองค์ท่านยงอยู่ที่เนี่ยไม่มีใครกลับมากอบกู้แน่นอน
เสียชาติแน่นอนเสียกรุงแน่นอนครับ
เสียกรุงแน่นอนพระองค์ท่าน หนีมาเพื่อที่จะมาตั้งตัวตั้งก๊กตั้งชุมชนเพื่อกลับไปตียึดกรุงศรีอยุธยา
ครับ ความยุติธรรมเป็นสิ่งสำคัญ
ครับ
และให้ทหารมีความกล้าหาญมีความอดทน
ผู้นำที่ดีต้องเป็นอย่างนั้น
ต้องอย่างนั้นครับ
ต้องเป็นอย่างนั้นอาจารย์แล้วทีนี้พอมาถึงวาระสุดท้ายของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชผมเคยอ่านตามข้อมูลตามหนังสือบางข้อมูลก็บอกว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงสติวิปลาสโดนประหารโดยการเอาท่อนจันทร์ไปประหารทุบด้วยท่อนจันทร์จนสิ้นพระชนม์อีกข้อมูลหนึ่งก็บอกว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยทรงหนีไปผนวดไปบวช แล้วในมุมอาจารย์นะอาจารย์คิดเห็นว่ายังไงครับ
อันนี้เราก็ไม่รู้แน่นอน
ไม่ชัดเจนใช่ไหมอาจารย์
ไม่ชัดเจนเลยเพราะว่ารู้ตามเท่าที่รู้ผมก็ว่าท่านคงจะบวชแล้วก็เสียชีวิตในที่วัดเขาขุนพนมบ้านเกาะโพคีรีนครศรีธรรมราช
แล้วก็มีรูปหลักฐานด้วย
มีครับมีครับ
ว่าพระองค์ท่านทรงไปผนวดอยู่
ครับบวชครับ
อันนี้คือหลักฐานที่เราไม่สามารถสรุปกันได้ถูกไหมครับเพราะว่าคือถ้าพูดจริงๆเราก็ไม่ได้เกิดในยุคท่าน
ครับ ไม่ได้ยุคท่าน
เราก็ฟังจากปากต่อปากมาแต่วีรกรรมของท่านที่ถูกเขียนบันทึกไว้อย่างชัดเจนความเป็นผู้นำที่ดีความเสียสละของพระองค์ท่านถ้าไม่มีพระองค์ท่านในวันนั้นเราอาจจะไม่ได้ยืนอยู่บนแผ่นดินนี้ก็ได้
ครับ ไม่ได้ยืนอยู่บนผืนแผ่นดินไทยแล้ว
ถูกไหมครับทีนี้ครับอาจารย์ผมขออนุญาตให้อาจารย์เนี่ยพาไปชมกำแพงเมืองได้ไหม
ได้ครับ
เชิญครับอาจารย์ครับ
ครับครับเชิญเลยครับ
นี่ตามมา
นี่ครับ
อ๋อนี่แหละครับ
นี่ทางกำแพงเมืองเก่านะครับเนี่ยค่ายตากสินตอนนี้เป็นค่ายตากสิน
อ๋อน่าจะเป็นรั้วของกำแพงเมืองตอนของพระเจ้าตากเมื่อสมัยนั้น
ใช่ สมัยนั้นที่เข้าตีเมืองอ่ะ
แล้วก็ คนอยู่ในนี้
อยู่อย่างนี้
เป็นชุมชนของคนจันทบุรี
จันทบุรี
ซึ่งตอนนั้นขึ้นกับเนเมียวสีหบดีถูกไหมฮะอาจารย์
ใช่ใช่
ตรงนี้คือประตูทางเข้า
ใช่
วันนั้นถ้าย้อนกลับไป200กว่าปีสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชยึดเมืองจันทร์ก็เข้าประตูนี้
ใช่
คุณผู้ชมลองนึกภาพตามนะครับว่าตรงเนี้ยตรงที่เรายืนอยู่เนี่ยกองกำลังของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชอยู่ตรงนี้เต็มเลย
เต็มเลยในค่ายด้วยล้อมรอบหมดเลย 4,000 อ่ะ
โอ้โห
ตีลายล้อมหมด
แล้วตีเข้าไปฝ่าวงล้อมเข้าไปตีเมืองจันทร์ยึดเมืองจันทบุรี
ครับ
ที่นี่เลยอะครับ
ใช่ครับ
โอ้พอเรานึกถึงประวัติตอนนู้นอะตรงนี้คงจะไม่เจริญแบบนี้เป็นพื้นดิน
ครับเป็นพื้นดินครับ
เป็นนู่นนี่นั่นแน่นอนโหแล้วท่านทรงยกทัพมาแล้วก็เพื่อที่จะมายึดเพื่อที่จะกอบกู้เอกราชของตัวเองอะ
ครับ
ของชาติไทยอะหลังจากนี้เดี๋ยวเราไปเดินชมภายในศาลหน่อยไหมอาจารย์
ครับครับได้
นะฮะมีต้นไม้ใหญ่
นี่ครับ
เต็มไปหมดเลยอาจารย์
ปลูกสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชต้นฉำฉาก้ามปูหรือที่เขาเรียกว่าจามจุลี
เดี๋ยวนะนี่คือต้นที่ปลูกสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสิน
สมัยพระเจ้าตากสินมหาราชมาตั้งทัพที่นี่
ใครปลูกอาจารย์
พระเจ้าตากลูกน้องพระองค์ท่านปลูกไว้เนี่ยเป็นสัญลักษณ์หมดที่ศาลหลักเมืองก็มีนะครับ
เหรอ
อายุ200กว่าปีนี่แหละพระองค์ท่านดำเนินการไว้
แล้วตรงนี้เดินมา รอบๆก็จะมีพระองค์ท่านเนี่ย
พระองค์ท่าน
ทรงยืนถือดาบ
ทรงยืนตรงนั้นอันนั้นคือรูปที่กู้ชาติสำเร็จ
และนิ้วชี้คือยังไงอาจารย์
พระหัตถ์ซ้ายทรงพระแสงดาบพระหัตถ์ขวาชี้ลงสู่พระสุธาหลังจากที่ยึดกรุงศรีอยุธยาได้พระองค์ประกาศต่อหน้าแถวทหารและประชาชนว่าแผ่นดินนี้เป็นของลูกหลานกู้
โอ้โห
เพราะนั้นทุกคนที่เข้ามาในนี้คือเป็นลูกหลานของพระองค์ท่านทุกคน
อันนี้พูดตรงๆกันนะครับผมมีความรู้สึกว่าผมน้ำตาจะไหล มันมีความรู้สึกตื้นตันใจอ่ะตรงนี้ก็เป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
เป็นรูปนั่งบัลลังก์โครงราชป่าดาภิเษกซึ่งเราก็มอบให้กับจังหวัดจันทบุรี
ครับ
เพื่อใช้ในงานกาชาดรำลึกนี่นะครับศาลนี้เป็นศาลแรกเลยก่อนที่จะมีศาลนี้
ศาลนี้เป็นศาลดั้งเดิม
ดั้งเดิมนะครับศาลาเทวรูปประจำพระองค์
ครับ
สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพระเจ้ากรุงธนบุรีออกผนวดนี่นะรูปพระองค์ท่านที่บวช
เหรอรูปพระองค์ท่านตอนที่บวชตอนที่ไปนครศรีแล้วป่ะอาจารย์
ใช่นครศรีธรรมราชนะครับ
อ๋อหลังจากที่ทำศึกเสร็จเรียบร้อยแล้วตรงนี้เป็นศาลเก่าดั้งเดิม
ดั้งเดิมนะครับอันนี้เพิ่งมาปี27
อาจารย์แล้วรูปปั้นเก่าที่เคยอยู่ศาลเนี่ย
รูปปั้นเก่าเป็นรูปเล็กเก็บไปแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็มีพระแสงดาบของพระองค์ท่านก็อยู่ด้านบน
เดี๋ยวนะพระแสงดาบที่ท่านใช้จริงเหรอฮะ
นะครับ แท้จริงอยู่ในห้องผม
พระแสงดาบจริงๆที่พระเจ้าตากสินถือเลยเหรออาจารย์เคยมีรายการไหนมาขอชมไหมฮะอาจารย์
นั่นแหละ โดยมากไม่ได้ให้ชมอยู่ในห้องผม
อาจารย์ขอดูได้ไหมอ่ะ
ได้ครับได้
ขอบพระคุณอาจารย์มากครับรู้สึกเป็นเกียรติมากคุณผู้ชมครับเป็นรายการแรกที่อาจารย์ให้ชมพระแสงดาบของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเลยแต่ก่อนที่จะชมนี่เห็นอาจารย์บอกว่าตรงนี้ครับสร้างมาใหม่เมื่อปี27 นะครับแล้วก็เป็นเหมือนหมวกมาลาทรงมาลา
ฮะ ฮะ ยอดนู้นเป็นฉัตรทองคำ9ชั้น
ทองคำแท้
ทองคำแท้ๆเลยครับน้ำหนัก181 บาท 38 สตางค์
คุณผู้ชมด้านบนที่เป็นฉัตร9ชั้นคือทองคำแท้นะครับน้ำหนักกว่า100 กว่าบาท
โดยกรมศิลปากรช่างสิบหมู่มาเป็นผู้ดำเนินการ
อ๋อที่นี่เหรอฮะโอ้
ครับ ที่เห็นเหลืองๆลงมาเนี่ยเป็นทองคำเปลวทั้งหมดค่าใช้จ่ายในการบูรณะไปครั้งนั้น10 กว่าล้านครับ
สุดยอดเคยมีคนมาแบบเอาพูดตรงๆมาขโมยของอะไรไหมอาจารย์
มีบ้างนะครับพวก
แล้วเป็นยังไงครับอาจารย์
เอามาคืนหมดครับเอาไปเขาบอกว่านอนรุ่มอยู่ไม่ได้ เหมือนมีอะไรมากวน
มาขโมยอะไรอาจารย์
ขโมยพระแสงดาบที่วางไว้บ้างนะครับเอายกตู้บริจาคไปบ้าง
ครับ แล้วคนชาวบ้านแถวนี้ละแวกนี้อาจารย์เขาเคยได้เจอเรื่องอะไรแปลกๆไหมครับ
ฝันถึงพระองค์ท่านบ้างอะไรบ้างแล้วก็ขอพรไปแล้วจะประสบผลสำเร็จก็มาแก้บนกันเนี่ยเห็นไหมไก่เยอะแยะมากมาย
ครับ สงสัยอาจารย์ว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชท่านทรงชอบตีไก่เหรอครับ
ไม่ได้ชอบตีไก่ครับ
อ้าว
ไก่ถวายพระองค์ท่านหมายความว่าพระองค์ท่านตอนไปรบทัพจับศึกเนี่ยเสวยไก่
อ๋อ
ครับระหว่างไปเนี่ยไก่ปิ้งไก่นึ่งไก่ต้มแรงหนาเตรียมเสบียงไปในเรือไปจอดที่ไหนมีที่ปั๊บก็จะหุงเสบียงส่งมาให้
ครับอาจารย์ครับผมอยากเห็นพระแสงดาบแล้วครับอาจารย์อาจารย์พาผมไปดูหน่อยได้ไหมครับ
มาดู
ไปคุณผู้ชม และตอนนี้ ผมรู้สึกตื่นเต้นมากที่อาจารย์ท่านบอกว่าอาจารย์ท่านเก็บดาบที่พระองค์ท่านทรงใช้อะครับเอาไว้อยู่ในห้องนี้แหละครับ
ผมก็ไม่ทราบว่าจริงไม่จริงไม่รู้แต่ว่าต้องรักษาไว้พิธีการเมื่อไหร่เราจะต้องนำไป
ครับผม โอ้ยอาจารย์สามารถถือได้ไหมครับ นี่ครับ
ฮะ
นี่โอ้ย
อันนี้เราจะต้องมีพิธีอะไรกันต่างๆเราจะต้อง
นี่ครับ
นำขึ้นไปทำพิธีพุทธาภิเษกต่างๆ
เป็นพระแสงดาบที่ฝักลงด้วยมุกเป็นลายโอ้ยตัวนี้ผมรู้สึกแบบมือผมสั่นนะน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
ประมาณ3 โล
3 โลแต่ไม่สามารถชักออกมาได้ถูกไหมอาจารย์
ไม่ได้ค่อยมีใครชัก
นะ ไม่ได้ชักออกมานะครับดาบเล่มนี้ถูกส่งต่อมาประมาณกี่ปีแล้วอาจารย์ที่อาจารย์ได้มา
โอ้ผมรับหน้าที่มาก็ประมาณ50 ปีแล้ว
50 ปีแล้ว
ครับแต่นี้มันมาไงผมไม่ทราบ
โอ้ย
นะหรือจะอยู่ที่วังเดิมก็ไม่รู้อันนี้ไม่แน่นอนนะเดี๋ยวเข้าใจผิดนะผมก็จะต้องเอาบูชาไว้นี่
ขอบพระคุณอาจารย์มากครับ
<laughs>
อาจารย์เชิญชวนแฟนรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่นะครับให้มาเที่ยวที่จังหวัดจันทบุรีแล้วก็มาสักการะบูชาที่ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ครับ ครับ
เชิญครับอาจารย์
ผมในนามของประธานศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก็ขอกราบเรียนเชิญทุกท่านมาสักการะบูชาขอพรแด่พระองค์ท่านรับพรแด่พระองค์ท่านตามคาถาที่ว่านาชาริติมหาราโพราโพมหาโชคมหาราบขอบารมีสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชโปรดประทานพรให้กับประชาชนชาวไทยทุกท่าน ที่มาสักการะบูชาแด่พระองค์ท่านจงประสบผลสำเร็จตามที่ท่านได้นึกคิดไว้ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญครับ
สาธุแล้วก็ฝากคุณผู้ชมทุกท่านติดตามรายการด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อคุณผู้ชมเนี่ยจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปของรายการเที่ยวได้ไม่ลบหลู่นะครับวันนี้ได้ข้อมูลจากอาจารย์มนัสเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวผมเสร็จจากนี่จะไปอู่ต่อเรือเสม็ดงามต่อ
ครับ
จะไปดูตรงนั้นชายทะเลตรงนั้นพื้นที่ตรงนั้นทำไมสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจึงเลือกสมรภูมิตรงนั้นเป็นที่ต่อเรือ
ครับ
เพื่อจะกลับไปตีเอากรุงศรีอยุธยาคืนมาให้ได้
ครับคืนมาครับ
นะวันนี้ไปก่อนนะอาจารย์ขอบพระคุณมากๆครับ
ครับ ครับขอให้โชคดีนะครับ
คุณผู้ชม ติดตามกันใหม่ใน EP หน้าวันนี้ไปก่อนนะครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
เหตุใด พระเจ้าตากสิน ถึงต่อเรือที่นี่ เพื่อกอบกู้เอกราช
200 กว่าปีสถานที่แห่งนี้เคยเป็นค่ายของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชในการต่อเรือ100 ลำเพื่อจะนำไปกอบกู้กรุงศรีอยุธยากลับคืนมา นี่คือเหมือนกับเป็นท่าเทียบเรือถ้าเห็นจากตรงนี้นี่ครับเป็นกาบเรือตรงด้านนู้นมีบานเลยครับ
พบกัน เร็วๆนี้